คนราศีมังกร ชีวิตของคนราศีมังกรครับเรามาถามไพ่ธาโรต์กันว่าไพ่ธาโรต์จะเล่าชีวิตของคนราศีมังกรในรอบเดือนนี้สู่ที่ 15 มกราให้ 15 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ไว้ว่าอย่างไรกันบ้าง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน หันมาดูนาฬิกา แวบเดียว ไม่รู้คุยราศีไหนยาว แวบเดียว2ชั่วโมงตกใจเมื่อกี้ยังบอกว่าเร็วเนาะ1ชั่วโมงกว่าๆเองหันมาที2ชั่วโมง14นาทีแล้วตกใจ อ่ะเหลือแค่3ราศีครับนี่ราศีมังกรเอามาดูการงานคนราศีมังกร นั่นไงคนราศีมังกรครับเป็นอีกราศีหนึ่งอาจจะอยู่ใกล้กันนะฮะอาจจะส่งผลคนราศีมังกรแล้วผลเต็มมากกว่าคือ การงานมีปัญหาครับเบื้องบนมีคำสั่งลงมานะครับอาจจะโดนย้ายฟ้าผ่านะครับอาจจะมาทำงานในสิ่งที่ไม่ชอบนะครับ คือ ผมไม่ได้บอกว่างานมันผิด ผมไม่ได้บอกว่าคุณผิด แต่นโยบายจากเบื้องบน มันดูเหมือนเปลี่ยนแปลงหนทางหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการทำงาน มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการทำงานโดยที่ไม่เกิดจากความตั้งใจ หรือการเตรียมตัวไว้ก่อน The Tower ความคาดหวังในการทำงาน ของใครหลายๆคนความฝันหลายๆคน มันพังทลายลงไปในชั่วฉับพลัน มันไม่เป็นอุปัตถวเหตุมันเป็นเหตุที่เกิดมาโดยความไม่ตั้งใจ จากสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้อุปัตถวเหตุบางทีบางครั้งมันเป็นความตั้งใจและความประมาทของตัวเอง สำหรับคำนี้ของคุณจะประมาทอย่างเดียวคือไม่ได้เตรียมตัวไว้ แต่ถ้าคุณปรับเปลี่ยนได้เร็ว คุณก็จะมองเห็นโอกาส บางครั้งบางทีถ้าคุณจับสัญญาณได้เร็ว คุณก็จะมองเห็นช่องทางแล้วไปเร็วคนทำธุรกิจครับเขาบอกวิ่งไปก่อนคนแรกอาจจะเป็นมองเหมือนกับตัวหนูทดลองแต่สุดท้ายถ้าคุณทำแล้วมันยืนไปได้คุณจะกลายเป็นผู้นำตลาด คุณจะกลายเป็นผู้นำในสิ่งต่างๆเหล่านั้น งั้นการที่ผมแนะนำคนราศีมังกรได้บอกว่าก็จะมอง วิกฤต เหล่านี้ให้เป็นโอกาสและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรับมือกับมันแล้วการงานของคุณก็จะไม่ได้แย่ ไปกว่าที่คุณคิด มันก็จะมีหนทางมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนในช่วงเวลานี้มันอาจจะแย่ในช่วงเวลานี้แต่มันมีสิ่งที่ดีในอนาคตแน่นอน แค่คุณกล้าที่จะปรับเปลี่ยนหรือกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นคุณไม่สามารถควบคุมได้แต่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้คือตัวตนของตัวคุณเองทัศนคติของตัวคุณเองและการเตรียมพร้อมของตัวคุณเอง ที่คุณจะพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองได้เร็วแค่ไหน เนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตีโพยตีพายไปช่วยได้ไหมมันไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นหรอกมันต้องรับมือรับสภาวะและจัดการมันด้วยหัวใจที่ทรนงด้วยสติที่มั่นคงแล้วปัญญา ที่มี นะจ๊ะคราวนี้มาดูการเงินของคนราศีมังกรครับ ตกเป็น Six of Swords กับหัวบางทีบางครั้งนะครับในสิ่งที่คุณทำมาคุณอาจจะมีเงินเก็บคุณอาจจะสุรุ่ยสุร่ายคุณอาจจะไม่คิดมันจะเกิดลักษณะอย่างนี้นะครับคุณมีทรัพย์สินคุณอยู่พอสมควรณช่วงเวลานี้ครับมันอาจจะต้องระดมทุน ผมเห็นสองคำผมเห็นสองมุมในคำพูดนี้นะที่ผมพูดออกไปคำว่าระดมทุนสิ่งแรกคือคุณต้องระดมทุนในสิ่งที่คุณเคยได้ผลประโยชน์และคุณเก็บสะสมมันไว้คุณต้องระดมทุนสิ่งเหล่านั้นมาใช้ณเวลานี้เพื่อมันผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นเรื่องราวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆที่คุณมีให้คุณยังมีชีวิตรอดต่อไปได้ 2. คุณต้องระดมทุนที่มีทั้งหมดเพื่อมาแก้ไขปัญหาณปัจจุบัน นะครับทำให้สิ่งที่คุณให้ก็ตามผมไม่ได้บอกให้งานคุณมันดีขึ้นหรอกนะ ผมไม่ได้บอก คนบางคนครับโดนย้ายฟ้าผ่า โดนย้ายฟ้าผ่าจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง คุณมีบ้านอยู่ คุณแก้ไขอะไรไม่ได้ไหม คุณแก้ไขอะไรมันไม่ได้หรอก คุณได้ใช้มันไหมคุณไม่ได้ใช้มันหรอกแต่ของที่อยู่ในบ้านน่ะคุณจะจัดการมันยังไง บางอย่างถ้าเป็นผมแนะนำผมก็บอกว่าจงแปลงมันเป็นทุนซะ เพื่อคุณได้ไปใช้ข้างนอกคุณไม่ต้องขนของไป แปลงเป็นทุนซะ เพื่อคุณจะได้มีปัจจัย ไป ซื้อของใหม่ข้างหน้า ไม่ต้องไปเสียดายมัน บางครั้งบางทีมันเก็บไว้มันก็หนักแบกไว้มันก็ มีปัญหา 2. ให้6ดาบกับหัวบางครั้งบางทีมันก็ต้องเอาของเก่า เบี้ยเก่า เงินที่เก็บในไหเงินที่เก็บในตุ่มเก่าๆเอาออกมาใช้เพื่อประคับประคองชีวิตให้มันผ่านรอบเดือนนี้ไปผ่านช่วงเวลานี้ไปนั้นคนราศีมังกรครับการเงินของคุณเนี่ยมีปัญหาแต่มันยังมีทางออก มันติดขัดแต่มันก็มีทางออกแต่คุณต้องยอมรับกับทางออกเหล่านั้นให้ได้ก่อน ละซึ่งความโลภ ละซึ่งของความเรียกว่าไงนะความหวงแหนเหล่านั้นออกไปก่อน มันให้ชีวิตของคุณไปในทางที่ดีได้ นะครับคราวนี้มาดูความรักของคนโสด ความรักของคนโสดในราศีธนูได้เป็น Nine of Wands กับหัวไม่มีไม่เอาไม่ดีไม่เอาแล้วต้องไปเป็นแบบเดิมคนเก่าๆหวนกลับมาขอความรักครับ คนเก่าๆซึ่งเคยมีความรักหรือซึ่งมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันกลับมาขอความรักขอคืนดีขอพูดคุยขอ กลับให้เป็นแบบเดิม ดีไหมล่ะเอาไหมล่ะจัดการไหมล่ะ คิดว่าดี เหรอ ผมตอบว่าไม่ ผมพูดตรงนะ ถ้าคุณคิดว่าดีผมตอบว่าไม่ แล้วความรักเก่าๆที่กลับเข้ามาก็ต้องบอกคำว่า ให้มันผ่านไปเลยให้มันผ่านไปก่อนนะณช่วงเวลานี้ฉันขอยืนอยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องบอกคำนี้ บอกคำนี้นะต้องบอกว่า มันไม่น่าจะเอาความรักเก่ากลับมาอะไรที่ผ่านมาแล้วปล่อยมันผ่านไปเลยเขาอาจจะมีเรื่องเข้ามาชวนคุณนู่นไปเอามาชวนคุณทะเลาะนู่นนี่ก็ไม่ต้องสนใจบอกเราไม่รับตั้งแต่แรกปัญหามันก็ไม่เกิดถูกปะ ไม่รับตั้งแต่แรกมันสิ่งต่างๆมันก็ไม่ทำให้เกิดปัญหาสำหรับคุณถูกไหม งั้นจงอย่ารับมันตั้งแต่แรกแล้วมันก็จะไม่มีปัญหาสำหรับการใช้ชีวิตของคุณ เลย นะจ๊ะ คราวนี้ เรามาดูความรักของคน มีคู่ คนมีคู่ครับตกเป็น Queen of Cup ต้องพยายามประคับประคองครับ ต้องพยายามประคับประคองพยายามอะไรก็ตามอย่าเอาเป็นที่เขาบอกว่าไงอย่าเอาเขาเป็นที่ ระบาย อย่าเอาคนรักเป็นที่แค่ที่ระบาย นะครับเขาไม่ใช่กระโถนเพื่อรองรับความผิดของใคร ต้องบอกคำนี้นะ เขาไม่ใช่กระโถนที่ต้องรองรับอารมณ์คุณ คุณต้องพยายามประคับประคองตัวคุณเองอารมณ์ตัวคุณเอง อารมณ์ไม่ดี ไม่ชวนทะเลาะทะเลาะเสร็จต้องพยายามให้อภัยมันคือการพยายามประคับประคองใช่ไหม แล้ว ก่อนที่จะทำอะไรก็ต้องพยายามให้โอกาสมันคือการประคับประคองใช่ปะงั้นบอกว่าคุณจงพยายามประคับประคองสถานะความรักสถานะความสัมพันธ์สถานะ สิ่งที่เป็นอยู่ในเรื่องความรักของคุณดีๆสิ่งที่เตือนไว้อีกหนึ่งอย่างที่ต้องเตือนก็คือว่าจงอย่ามองความรักเป็นที่ระบาย เป็นกระโถนไว้คุณคาย อะไรที่ไม่ดีใส่เขาไม่เอา เขาก็เป็นคน คุณก็เป็นคน คุณจงมองเขาที่เป็นคน จะดีกว่าที่คุณคิดว่าเขา เป็นที่ระบาย ระมัดระวังเรื่องนี้หน่อยจงคิดถึงเรื่องนี้ดีๆแล้วความรักของคุณจะไปในทางที่ดีได้ นะครับถ้าคุณรู้จักประคับประคองเป็นให้ความสำคัญเป็นความรักคุณก็จะโอเคคราวนี้มาดู จะทำพฤติกรรมอย่างไร จะทำตัวอย่างไร ให้ ชีวิตของคนราศีมังกรผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปให้ได้ ได้ไพ่เป็น Nine of Pentacles จงอยู่ณปัจจุบันครับ จงเลือก เอา ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ณปัจจุบัน จงเลือกเอาให้ตัวเองเนี่ยยืนในจุดที่ ยืนอยู่ได้ ต้องบอกคำนี้นะ แล้วเป็นสิ่งที่ดี จงเลือกณปัจจุบันก็บอกคำนี้จะช่วยให้ ชีวิตคุณมันโอเค จงมองเอาแค่ว่าโอเคมันผ่านวันนี้ไปเป็นวันต่อวันผมไม่บอกให้ตัดเป็น curve ตัดเป็นวันต่อวันแล้วมันจะช่วยให้ชีวิตของคุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาไปได้คราวนี้จะทำบุญอย่างไรล่ะชีวิตคนราศีมังกรถึงจะดีขึ้น Knight of Swords เข้าไปเป็นส่วนร่วมครับเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปอาสาครับช่วยกับคนที่สัญจรไปมาเจอใครสัญจรไปมาเขาขาดซึ่งสิ่งใดคุณสามารถให้เขาได้ก็ให้นะครับการทำอะไรก็ตามเติมสิ่งที่ขาดในเติมสิ่งที่หายบางทีบางครั้งครับเจอของหายก็ช่วยไปบอกเขาว่าของมันหายนะสิ่งตรงนี้มันต้องเป็นอย่างนี้เขาหาตรงนี้ไม่เจอไปช่วยประสานงานช่วยเหลือเขาให้คำปรึกษานะครับให้คำแนะนำกับคนเหล่านั้นให้เขาชีวิตเขามีทางที่ดีมากขึ้นนะครับ จริงๆไอ้ประเภทพวกนี้ เขาบอกเห็นอะไรที่เป็นสถานการณ์อย่านิ่งนอนใจเช่นบางทีครับเจออุบัติเหตุ เจออุบัติเหตุเนาะ ก็อย่านิ่งนอนใจ กลางทางก็ถ้าไปช่วยโทรเรียกตำรวจนะครับช่วย ทำ CPR ช่วยปั๊มหัวใจช่วยทำแผลช่วยเคลียร์พื้นที่มีส่วนเหล่านั้นก็จะช่วย เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคนราศี มังกรดีขึ้น ถ้าบอกคำนี้ โอเค ตอนนี้เรามา